สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อในการเพิ่มลงตะกร้าสินค้านะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ ที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึง อี พี นี้นะครับ เรียกว่าเรามาไกลกันพอสมควรแล้วนะครับผม ทุกท่านนะครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปเพื่อให้ผมเห็นและผมชื่นใจมาก ชื่นใจมากจริงๆนะครับผม คอมเมนต์แค่จุดก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่งข้อความมาเลยนะครับ ส่งคอมเมนต์เลยนะครับ เท่านี้ผมก็สบายใจแล้วนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราติดตั้งตัวนึงนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ นั่นคือ Lodash นะครับ Lodash เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง library นะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ เกี่ยวกับการจัดการ Array นะครับ ใช้งานอย่างไร เดี๋ยวผมอธิบายตอนเราปฏิบัตินะครับอ่ะเปิด command ของเราขึ้นมานะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ stop นะครับ แล้วก็ npm install Lodash นะครับ โอเค ระหว่างติดตั้งนะครับผม เลื่อนมาที่โค้ดของเรานะครับผม โฟลเดอร์ client นะครับ แล้วก็ src component สินค้าเราอยู่ที่ card นะครับผม แล้วก็ product card นะครับ เราทำแค่ที่เดียวเนาะ นี่คือข้อดีของการใช้ component เดิมๆนะครับ เราทำแค่ครั้งเดียว ก็ได้ทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ ตอนนี้ command เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา start ด้วยปึ๊บ npm start โอเค ลิงก์ Lodash นะครับสำหรับท่านใดที่อยากศึกษาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับผม อ่าเรามาเริ่มที่โค้ดของเรานะครับ เริ่มจากการ import Lodash เข้ามานะครับผม d h s import underscore จากไหนจาก Lodash นะครับผม นี่นี่คือ document ของเขานะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราสร้างฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันนะครับผม Const handle add to cart arrow function สั่ง console log ง่ายๆหนึ่งตัวว่า click add แค่นี้ก่อนนะครับผมเราจะโชว์ข้อ โชว์เฉยๆนะครับว่าฟังก์ชันเราใช้งานได้นะครับ เอาไปใส่ตรงไหนครับ ใส่ตรงไอคอนรูปตะกร้าสินค้าของเรานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรง Shopping Cart Outline นะครับ ใส่ตรง on click ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ใหม่เลยนะครับผม ก็จะเป็น on click ก็คือเมื่อเราคลิกให้เขาทำฟังก์ชัน handle add to cart เท่านี้เองนะครับอลองกดดูนะครับผมลองกดดู เปิด เอฟ สิบสอง ขึ้นมานะครับ กด เอฟ สิบสอง ขึ้นมา ไปที่หัวข้อของ console นะครับผม แล้วลองคลิกรูปตะกร้ารถเข็นดูปุ๊บ ฟังก์ชันเราใช้งานได้ ขึ้นไปที่ฟังก์ชันนะครับทำงานอย่างไรต่อนะครับผม เดี๋ยวเราสร้าง ตัวแปรเป็น array ว่างๆหนึ่งตัวนะครับ let cart ก็ได้เท่ากับ array ว่างๆหนึ่งตัวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดึงข้อมูลเราจะเก็บข้อมูลไว้ใน local storage ก่อนนะครับผม local storage เราเคยใช้กันตอน login นะครับ ก็คือจัดเก็บที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์เองนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ if ถ้ามีการดึงข้อมูล ถ้ามีการกดปุ่มรูปตะกร้าสินค้า ก็จะมีการดึงข้อมูลเก่าๆขึ้นมา วิธีตอนดึงนะครับใช้ get item นะครับ ก็จะเป็น local storage นะครับผมเขาขึ้นแนะนำแล้วแหละกับ get item get item คือดึงข้อมูลขึ้นมา ดึงข้อมูลใน local storage ออกมานะครับ ดึงอะไรนะครับผมก็ดึง cart โอเค ออกมานอก if ก็วงเล็บเปิด enter ลงมา ถูกไหมครับอ่าโอเค ค่อยสบายใจหน่อยนะครับผม เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็จะให้ตัวแปร cart อ่ะเมื่อมีการดึง อันนี้คือเมื่อมีการดึงนะครับ แล้วเราก็จะให้ cart เนี่ย cart เนี่ยนะครับผมเท่ากับ local storage จุด get item อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อมีการดึงถึงจะสั่งให้ตัวแปร cart เนี่ยเก็บเก็บค่าเดิมเขานะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพ ต้องส่งไปเก็บก่อนถึงจะแล้วก็ดึงออกมาใช้นะครับ แล้วจะเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าโอเค มีแค่การดึงออกมา เรายังไม่มีการส่งข้อมูลลงไปเลยนะครับผมสำหรับการส่งข้อมูลลงไปนะครับ เราก็จะเอา cart เรานี่แหละนะครับผมเท่ากับอ่าเขาเป็น array เขาเป็น array นะครับ ไม่ใช่เท่ากับอ่าเราจะใส่ method put เลย คือการเพิ่มข้อมูลลงไปเลยนะครับผมเพิ่มอะไรลงไป เพิ่ม product ก็คือสินค้าที่เราคลิกใช่ไหมครับ เราจะส่งเข้าไปใน cart นะครับผม พร้อมกับอีกหนึ่งตัวแปร ตรงนี้เดี๋ยวเราเพิ่มเข้ามาเขานะครับ เท่ากับหนึ่งเขาเท่ากับหนึ่งนะครับผมอ่ะส่งเข้าไปเก็บดูนะครับผม วิธีส่งไปเก็บนะครับ เราก็จะ local storage จุด set item argument ตัวแรก parameter ตัวแรกตัวนี้ก็คือชื่อเราจะสั่งไปชื่อว่าอะไรนะครับ ซึ่งจริงๆ เราจะตั้งว่าอะไรก็ได้นะครับ ต้องเหมือนกันตอนส่งไปเก็บตอนดึงมาใช้นะครับผมอ่ะส่งไปเก็บชื่อนี้ ส่งอะไรไปเก็บนะครับ ส่ง cart ไปเก็บ ลอง refresh แล้วลองกดดู กดรูปตะกร้าสินค้าดูนะครับผม แต่เดี๋ยวจะมีการแปลงอีกนิดนึงนะครับ แปลงข้อมูลกับตัว unit อ่าลองกดก่อนนะครับ กดรูปตะกร้าสินค้า หนึ่ง สอง ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผม มี error พร้อม error นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่หัวข้อ application นะครับ application นะครับ เมื่อกี้กดครั้งที่สอง error เพราะอะไรนะครับ ข้อมูลเนี่ยเขาเป็น object มา อ่านไม่ออกเลย เป็น object เป็นวงเล็บแล้วก็ object ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่การ การดึง การดึงอยู่ด้านบนนะครับ ด้านหน้าเนาะเดี๋ยวเราเว้นวรรคนิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงก่อนคำว่า local storage นะครับ เราจะต้องแปลงเขานิดนึงนะครับ json จุด parse แล้วก็วงเล็บ ใส่ตัวแปร local storage ของเรานี่แหละ ลงไปนะครับผม ใส่ตัวแปรของเรานี่แหละนะครับผม ลงไปใน JSON parse ปึ๊บ นี่คือการดึงออกมา นี่คือการดึงออกมานะครับ ตอนส่งไปเก็บก็เหมือนกันนะครับผม เว้นวรรคก่อนนะครับ แต่ไม่ใช่ JSON parse นะ อันนั้นคือเขาแปลงข้อมูลมาเป็น JSON ตอนส่งไปเก็บเราจะแปลงเขาเป็น string นะครับผม JSON จุด stringify วงเล็บนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแปร cart ลงไปอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลอง refresh แล้วลอง ลอง เราอยู่ที่หน้าหัวข้ออในหน้าคอนโซลนะครับ หัวข้อแอปพลิเคชันนะครับ อยู่ที่ storage เนาะ ตรงนี้นะครับ local storage นะครับ แล้วคลิกตรงนี้เขาก็จะมีตัวแปรของเรานะครับผมกดลบไปนะครับผม ลบอันเก่าไปก่อนนะครับ แล้วลองกดรูปตะกร้าสินค้าใหม่นะครับผม ปึ๊บ อ่า เป็นข้อมูล ลองคลิกดูนะครับ คลิกดูนะครับ เป็นข้อมูล เป็น array มาเนาะ เป็น object array มาปุ๊บ กดไปอีก อ่า เพิ่มเข้าได้เรื่อยๆ กดสินค้าเดิม กด ห้า ครั้งก็มา ห้า ตัวนะครับ จริงๆ เราไม่ต้องการสิ่งนี้นะครับผม เพราะว่าเรามีอะไรครับ ลองกดเข้าไปดูในในตัวแปรเรานะครับ เราได้เพิ่มเขาไปแล้วนะครับ เราจะให้เขาบวกตรงนี้แทนนะครับ ส่วนสินค้าเนี่ยมาแค่ตัวเดียวพอนะครับ Lodash เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับผม ก่อนจะส่งไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเราประกาศตัวแปรขึ้นมา หนึ่งตัว unique ก็ได้นะครับผม n i q u e เท่ากับนะครับผม Lodash ที่เราติดตั้งกันเมื่อครั้งที่แล้วนะเมื่อก่อนต้นคลิปนะครับผม เราก็จะใช้ underscore ก็คือ Lodash ที่เรา import เข้ามาจุด unique with unique with นะครับผมทำให้เขาเป็น unique คือข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน ด้วยอะไรนะครับผม ด้วย cart ด้วย operator ไหนนะครับ เราก็ใส่ Lodash จุด is equal ตัวนี้เนาะ เท่ากับเนี่ยนะครับผม is เท่ากับ ส่งเขาไปเก็บ ทีนี้ตัวแปรตอนส่งไปเก็บเนี่ยจะไม่ใช่ cart แล้ว จะเป็น unique แล้วนะครับผม เพราะเราสร้างตัวแปร unique มารับ เอามาแทน cart กด save หนึ่งครั้ง มาที่หน้าเว็บของเรา ลอง refresh หนึ่งที refresh ก็ไม่หายนะครับ ข้อมูลใน storage เราถูกเก็บไว้ในเหมือนเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมลองกดอีกทีนึงนะครับ ลองดูที่ข้อมูลดีๆนะครับผมจาก แปด ข้อมูลนะครับ ลองกดตัวแรกดู เหลือ สอง ข้อมูล กดที่ สอง ดูไม่มา ยังไงก็ไม่มา กดตัวแปรที่ สาม กดสินค้าที่สามอ่ะมาอ่าลองกดดู nodejs มา Notebook โอเคนะครับ ใจคอไม่ค่อยดีนะครับ ใจคอไม่ค่อยดีนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเก็บสินค้านะครับเข้าไปใน local storage นะครับไม่ยากเลยนะครับแต่สิ่งที่เข้ามาช่วยเราให้ง่ายยิ่งขึ้นคือตัว Lodash นะครับชอบมากเลยเกี่ยวกับการจัดการ Array นะครับจริงๆมีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเอาที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของเราก่อนเนาะนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ